อาวุธอะไร มันคืออะไรอาวุธนี้มันคืออะไร ฮะ อะไรวะเนี่ย1 QD อ๋อ ฮะ1 QD คืออะไร1 QD เหมือนว่าผมจะได้ทีละ1 QD แล้ว หมดไหมอ่ะ วันนี้ถ้าเกิดว่าผมได้ epic อีกตัวหนึ่งผมเอาไปผสมเป็นระดับโรเบ้ได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าไอ้4ตัวมันก็มีโอกาสสูงที่จะสำเร็จแต่ถ้าไม่สำเร็จนี่ผมกังเลยนะ เดี๋ยวผมไปเทสดูแล้วกัน คือแบบตัวละครผมจะกากไปเลยอะแต่ผมได้มา5ตัวแล้วอะตอนนี้ผมได้มา5ตัวแล้ว ผมจะลอง ผสมดูแล้วกัน5ตัว โอกาส 90% โอ้พ่องตายโอกาส 90% ไม่สำเร็จได้ไงเนี่ย โอ้หนักแล้วว่ะ โอ้โอกาส 90% แม่งถอดตัว epic กูไป5ตัวเลยอ่ะ โอ้ my god นั่นไงผมกลายเป็นตัวขี้กากเลยทีนี้โอ้โหแม่งเอ้ย แม่งตึงจัดอะตัว epic กูไปหมดเลยอะ สภาพ ผมรู้สึกแย่ผมรู้สึกแย่กับเกมนี้ในทันทีพอเกิดเรื่องนี้ขึ้น มันดูแย่ไปหมด ทุกอย่าง ทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดในทันทีนะครับ 90% มึงล้มเหลวใส่กูนี่มันสุดแล้วอ่ะมันที่สุดแล้วไป ก็ โอ้ตัว epic สูญเสียไป5ตัวเลยวะ ทำไงดี โอกาส 90% ไม่สำเร็จ มันเป็นอย่างนี้ไปได้ไงครับ Rebirth ไป18รอบมี gem อยู่300โอเคเอา gem ทั้งหมดไปฝึกข้างบนนะไปฝึกตรงยานอวกาศ อันนั้นจะให้ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็อย่าลืมไปอัปเกรดในด่านที่2เฮ้ย เซ็งชิบหาย อะไรกันแล้วเนี่ย โจสุเกะ ระดับ epic จะไม่มาแล้วใช่ไหม จะว่าไประดับ epic มันก็ได้ยากอยู่นะ แทบไม่มีเลย เอ้ยมาแล้ว epic มาแล้วหนึ่ง <laughs> กลับมาแล้วเรียกว่ากลับมาแล้วดีกว่า epic กลับมาแล้วหนึ่งตัว โอ้สุดเลยเข่าสุดเลยแม่ง5ตัวไม่น่าไปผสมเลยว่ะ นะ แต่ถ้าผสมติดมันก็คุ้มเฮ้ย เอ้ยไม่เป็นไรเสีย epic 5ตัวไปแต่ได้ legendary มา1ตัวผมก็โอเค นะครับผมก็โอเคเลยอย่างเงี้ย สงสัยว่าผมจะต้อง ผมว่าผมไปสุ่มที่อื่นดีกว่า ผมไปสุ่มด่านแรกดีกว่าวะ เป็นไงบ้าง ในมันสุ่มตัวละครหรือยังวะเนี่ย ไหนอ่ะ อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างบนนะ ฟิว โอ้ยนี่ไง ถ้าจะสุ่มตัวให้ไปสุ่มตู้500เพชรนะ ใช้เพชร500ข้างล่างอ่ะไอตู้สีแดงอ่ะตู้ YouTube อ่ะ นะถ้าจะสุ่มตัวห้ามไปสุ่มที่อื่นนะ เก็บสะสมเพชร500แล้วสุ่มแล้วใช้ให้ได้4ตัวก่อน เอาละมาสุ่มตู้นี้กันดีกว่า คิริคิริ เฮ้ย โซโล ก็เป็นตัวกากๆอะนะโซโลก็แบบคือยังไงอะ1,000อะ กากมากอะ กากแบบกากมากๆ ขอทำการ ลบตัวที่ไม่ใช้ทิ้งก่อนแล้วกันนะครับ แล้วกัน คิริคิริ อย่างน้อยถ้าเอาไปทำเป็นสีทองมันก็น่า จะดีมั้ง ก็คงจะดีอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้โห 2,000 เองเหรอ ก็ไม่ได้ดีเลยอ่ะไม่ได้ดีไปกว่า โอเคเดี๋ยวไปผสมก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองไปอีโวก่อนอีโวเป็นสีทองก่อนแล้วกันว่ามันพอจะไปรอดไหม ไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นสีทองนะเพราะว่าค่าสุ่มมันก็แพงอ่ะ มันไม่ใช่ถูกๆถ้าสมมติว่าผมเอาตัวนี้มาทำเป็นสีทอง ประสิทธิภาพจะเป็นยังไง หลังเป็นสีทองแล้วก็พลังก็ยังอยู่แค่ 2,000 เองอ่ะ ไม่ได้ดีเลย จาก1,000 เดียวก็ได้แค่ 2,000 ห่วยแตกมากอ่ะแบบ พลังแค่ระดับ 1,000 2,000 เองอ่ะ ได้แค่นี้ โอ้แย่จัดเลย ก็นะ กากกาก <laughs> เอาไงดีวะ จะไปด่านต่อไปก็ต้องใช้สกุลเงิน QT ซึ่งเราเข้าไม่ถึง เดี๋ยวไปดูอาวุธก่อน250 QD 250อุ้ยอุ้ยไอ้นี่โอ้โหนี่มันจะเทพเกินไปแล้ว โหดจัด มันจะโหดจัดเกินไปอย่างเงี้ย อุ้ย นี่ยังไม่เปลี่ยนอาวุธอีกเหรอเนี่ยยังใช้ดาบนินจาอยู่ฮะเปลี่ยนอาวุธด้วยนะ อัพอาวุธมันใช้เงินอย่างเดียวเลย เดี๋ยวมาฝึกตรงนี้ก่อนแล้วกัน มีอยู่ 3.5 3,500 เนี่ย ตอนนี้ผมใช้เจมครั้งละ 200,000 ในการฝึกนะครับ ก็ ค่อนข้างเร็วนะ อ๋อ นี่มันจะ reset แล้วนี่หว่า มันจะ reset แล้วอันนี้ โอเค free gift ประจำวัน reset ดาบสีฟ้าเนี่ยมันเป็นดาบที่เอาไว้ขี่เหรอวะเนี่ย แล้วดาบขี่มันเพิ่มอะไรให้ Super Luck Potion 1 อัน Double Luck Double Training อุ้ยมียา Double Training ด้วยเหรอเนี่ย บอก อ๋อ อันนี้มันสามารถใช้นี่ได้ด้วย ใช้ ผลไม้ในการซื้อได้ด้วยอ่ะ โห แจ๋วเลยอ่ะ ใช้ผลไม้ในการซื้อ game pass ได้ด้วยอ่ะ แบบเก็บผลไม้ในเกม ในการซื้อ game pass เฮ้ย แบบได้ แต่ผลไม้รู้สึกว่าได้มาจากการออนไลน์อย่างเดียว ไอ้พวกรางวัลความสำเร็จนี่ไม่เห็นมันให้เลย ประมาณนั้น บวก damage ทีละ7นี่มันอย่างกับแบบมันเยอะกว่าด่านสุดท้ายอีกนะไอ้ลงฝึกกิจกรรมตรงเนี้ย ด่านสุดท้ายที่ผมไปได้ มันเสีย gem เท่ากันแต่มันบวกทีละ 1.2 damage บวกให้แค่นี้ ประมาณนั้น โอ้โหแป๊บเดียวได้ดาบมีฮอกมาแล้วเหรอวะเนี่ยสุดยอด ถือว่าเร็วมากนะ ผมเล่นเป็นชั่วโมงนะกว่าจะได้ดาบมีฮอกเลยว่ะเมื่อวานเนี่ย ถ้าผมรู้ว่ามีกิจกรรมนี้ก็คงจะแบบก้าวกระโดดเลย เมื่อวานเล่น <laughs> ไม่ได้เข้ามาในกิจกรรมนี้ไงเมื่อวานเล่นแบบช้าๆไปแบบ slow life ไปแบบ slow life อ่ะคิดดู slow life ตอนนี้ damage ก็ 20,000 ละแต่ยังไม่พอนะ ถือว่าน้อยอ่ะ ทำไมมันขึ้นช้าจังวะ19,800 19,900รู้สึกเหมือนว่าจะกดเร็วไปเท่าไหร่ก็มันก็ไม่ได้เร็วขึ้นอะไรเลย มันมีคูณการใช้เจมไหมวะเนี่ยแบบคูณการฝึกให้มันฝึกได้เร็วๆอ่ะฝึกช้ามากเลย เมื่อไหร่เจมจะหมดว่าอย่างเงี้ยแม่งเก็บทีละ300,000ผมมี <laughs> มันเอาทีละ300,000แต่ผมมี30,000 ล้านอ่ะคิดดู มันเอา1 ครั้ง300,000ผมมี30,000 ล้าน ไม่ใช่3,000 ล้านนะ30,000 ล้านใช่ไหมอันเนี้ย หรืออาจจะ3,000 ล้าน billion คูณ2 rebirth auto rebirth VIP super auto triple X อันไหนดีวะเนี่ยบวก3ฮีโร่นี่ดีนะบวก3ฮีโร่ บวก80สล็อตบวก2ฮีโร่ fast training มันมี fast training ด้วย คูณ2 training game pass หมดเลยอ่ะไอการฝึกอ่ะ มันมีตัวที่ดีกว่าพวกนี้อยู่นะ แต่ว่ามันอยู่ในด่านเลยด่านดาบพิฆาตอสูรไปอ่ะดีกว่ายูทูบเบอร์อยู่แต่ต้องเข้าประตูมิติ ไปซื้อ โอ้เพชรไม่ลดเลยว่ะทำไมมันฝึกช้าจังวะ มันมีอัปเกรดไหมวะแบบว่า อัปเกรดให้มันฝึกเร็วกว่านี้อะ training อ่ะ ไม่มีอัปเกรด training เลยอ่ะ โอ้เกินว่ะ ผมจะทำยังไงดีนะแบบนี้ ซื้ออาวุธใหม่ก่อนละกัน คาถาลูกกวาด อยากไปด่านต่อไปอ่ะ เท่าไหร่นะ 10 QT ให้ตายเถอะวะ Double เยน Double gem Matic luck Double luck อันนี้น่าจะโชคดีมั้ง ยาโชคดีในตอนสุ่มตัว หรือว่าผมจะใช้ยาโชคดีในตอนสุ่มตัวไปสุ่มพวกไอ้นี่ดีวะ พวกแบบตัว Legendary แต่อยากไปสุ่มด่านต่อไปมากกว่า ด่านที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ได้ขี่ดาบเลเซอร์แล้วเหรอแป๊บเดียว นี่ rebirth ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย rebirth ไป 40,000 เหรียญมี 22B อันนี้น่าจะไปด่านไอ้นี่ได้แล้วนะ 22B อ่ะ น่าจะไป เอาตัวด่านไอ้นี่ได้แล้ว ด่านดาบพิฆาตอสูรอ่ะ หรือไม่ก็พวก 22B มันไปด่านไหนได้ปะ ไอตัวยูทูบเบอร์เนี่ยมันใช้ได้ถึงช่วง ด่านหลังด่านพิฆาหลังด่านดาบพิฆาตอสูรอ่ะใช้ได้เลย ลองไปดูลองเข้า warp ไปดู เปิดด่านไปอ่ะ กดตรงประตูนี้ก็ได้นะเนี่ยตรงประตูเนี่ย น่าจะช่วง ซีซิตี้อ่ะช่วงซีซิตี้อ่ะได้เลย มันจะมีตัวที่ดีกว่ายูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ <laughs> ฝึกยังไงก็ไม่หมดอ่ะ gem อ่ะ gem แม่งเยอะมากอ่ะ มีวิธีเอา gem ไปใช้อะไรที่มันดีกว่านี้ไหมวะ gem ผมเยอะเกินอ่ะดิ แม่งอยากใช้ gem มากเลย ใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมด อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด 10B สงสัยว่าจะต้องใช้ double lucky ยาโคตรของโคตร double lucky จัดไป พอจะมีโชคอยู่หรือโอ้ double lucky ได้โจซูกิ ใช่เหรอ double lucky มันมีเพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่เห็นช่วยอะไรเลย เฮ้ย มันก็ยังได้พวกโจซูเกะอยู่ดีอ่ะ อ๋ออาการหนักแล้วอย่างนี้